สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง karnda คลิปนี้ karnda จะ พามา ดูสาระประโยชน์ของต้นยอกันค่ะทุกคน ต้นยอนะคะ เชื่อว่าทุกบ้านแทบทุกบ้านน่าจะมีปลูกไว้ค่ะ เพราะว่าต้นยอเนี่ยนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะทุกคน เป็นไม้มงคลนะคะ ที่คนเฒ่าคนแก่ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเขาเชื่อกันว่า ถ้าบ้านไหนปลูกไว้นะคะ ก็จะแบบว่ามีแต่คนสรรเสริญเยินยอค่ะ นะคะ เป็นไม้มงคล แล้วก็มีประโยชน์แล้วก็สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใบยอค่ะ มีสรรพคุณเป็นยาระบาย บำรุงธาตุ แล้วก็เป็นยาแก้ไข้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยัง แบบว่า ส่วนมากนะคะ แม่ครัวเนาะ แม่ครัว คุณแม่ของเราก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือนำใบยอค่ะ ใบยออ่อนๆเนี่ยมาทำเป็นแบบว่าใส่ไป วางรองไปในห่อหมกค่ะ เขาเรียกห่อหมกใบยอเนาะ หรือว่าจะนำมาแกงก็ได้นะคะทุกคน นำมาแกงเนาะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ส่วนผลของเขานะคะ นี่ผลสุกนะคะทุกคน ผลของเขาก็จะมีรสเผ็ดร้อนค่ะ มีสรรพคุณก็คือขับลมฟอกเลือดนะคะ ขับเลือดขับโลหิตค่ะ แล้วก็ยังปรับสมดุลให้ร่างกาย และก็ช่วยเจริญอาหารได้ด้วยนะคะ เนาะ นี่ค่ะทุกคนดูสิ ดอกของเขาก็จะเป็นสีขาวค่ะ เขาจะออกดอกออกผลทั้งปีเลยนะคะ ส่วนน้ำลูกยอนะคะ ก็คนต่างประเทศนะคะ เขา เขานิยมกินนิยมดื่มกันค่ะ เขาบอกว่าช่วยชะลอความแก่ค่ะ แต่ว่านะคะ แต่ว่ามี มีข้อแม้ มีข้อแม้ ต้องระวังค่ะ ต้องระวังไม่ใช่ว่าทุกคนจะดื่มได้หรือว่ากินได้นะคะ ลูกยอหรือน้ำลูกยอนะคะ เพราะว่า คนที่เป็นโรคไตนะคะ ไตวาย อะไรพวกนี้นะคะ จะ ไม่ให้ดื่มไม่ให้กินนะคะ เพราะว่า เขาจะทำให้ไตไม่ทำงานนะคะ ไม่ขับของเสียอะไรพวกนี้ ทุกคนดูดิ มีมดมาเกาะอยู่ที่ใบค่ะ ทำรังไว้เต็มเลย ไม่รู้ว่ารังมดหรือรังแตนนะคะ แต่เป็นมดอยู่ค่ะตอนเนี้ย ดู อยู่ใกล้ๆกับลูกยอเลยค่ะ ลูกนี้ก็สุกแล้ว เนี่ยแบบเนี้ย ลูกสุกแบบนี้ก็สามารถกินได้นะคะ แต่ว่ากลิ่นเขาก็จะแรงนิดนึงเนาะ กลิ่นแรงแล้วก็นั่นแหละ มีรสชาติเผ็ดร้อนอย่างที่ว่าแหละค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ ถ้าบ้านใครยังไม่มีก็หามาปลูกนะคะ ใบของเขาก็สามารถนำไปแกงแล้วก็ทำไปนำไปทำห่อหมกได้นะคะ มีประโยชน์มากมายทั้งใบทั้งผลเลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ karnda ก็ พามาดูสรรพคุณต้นยอ มาเล่าเรื่องดีๆให้ฟังค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ